ส่วนทางด้านสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็มีข้อเสนอแนะฝากไปยังทางฝั่งของรัฐบาลนะครับให้ตรึงค่าไฟฟ้างวดถัดไปนะครับก็คือมกราคมนะครับจนถึงเมษายนปี 2567 เอาไว้ก่อนนะครับโดยชี้เห็นว่าถ้าราคาค่าไฟนั้นทะลุ 4 บาทต่อหน่วยอาจจะมีผลกระทบต่อต้นทุนของภาคการผลิตรวมถึงค่าครองชีพของภาคประชาชนซึ่งสวนทางกับนโยบายของรัฐบาลครับ คุณเกรียงไกรเธียรนุกูลประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยหรือว่าสอท.แสดงความคิดเห็นถึงกรณีที่ค่าไฟฟ้าผันแปรอัตโนมัติ FT งวดมกราคมถึงเมษายนปี 2517 ที่คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.ได้มีการพิจารณาในการปรับเพิ่มขึ้นครับ โดยตอนนี้อยู่ในช่วงของกำลังเปิดรับฟังความคิดเห็น 3 ทางเลือกซึ่งจะปรับเพิ่มขึ้นเป็น5บาท95 สตางค์ถึง 4.93 และ 4.68 บาทต่อหน่วยนะครับจากงวดกันยายนถึงธันวาคม 2566 ซึ่งเฉลี่ยนะครับอยู่ที่3บาท99 สตางค์ต่อหน่วยโดยท่านบอกนะครับว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ภาคเอกชนกังวลต่อต้นทุนและค่าครองชีพประชาชนที่จะสูงขึ้น และที่สำคัญครับการปรับเพิ่มขึ้นนั้นก็ถือว่าสวนทางหรือว่าขัดกับนโยบายรัฐบาลที่มุ่งเน้นการลดค่าครองชีพของประชาชนรวมไปถึงการที่ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณเศรษฐาทวีสินเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเป็นการดึงการลงทุนมายังประเทศไทยเพราะค่าไฟที่สูงกว่าเพื่อนบ้านจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะครับต่อการตัดสินใจลงทุนดังนั้นจะเห็นว่ารัฐบาลควรจะตรึงค่าไฟอยู่ที่3บาท99 สตางค์ต่อหน่วย นอกจากนี้ครับรัฐบาลควรจะพิจารณาปรับโครงสร้างค่าไฟฟ้าใหม่ระยะยาวเพื่อที่จะคำนึงถึงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจการลงทุนและการแข่งขันของประเทศซึ่งเห็นนะครับว่าจำเป็นท่ามกลางการแข่งขันที่มีมากในปัจจุบันโดยตัวอย่างค่าไฟฟ้าเวียดนามที่คงอัตราที่2บาท70 สตางค์ต่อหน่วยมานานแล้วนะครับ ในขณะที่อินโดนีเซียเองก็มีอัตราอยู่เพียงแค่3บาท30 สตางค์ต่อหน่วยแต่ว่าค่าไฟฟ้าของประเทศไทยกำลังจะมองเป้าหมายในอนาคตที่ส่งสัญญาณว่าจะแตะไปที่ระดับ5บาทต่อหน่วยจึงเห็นว่าควรปรับโครงสร้างที่ควรวางเป้าหมายให้ใกล้เคียงกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งอยู่ระหว่าง2บาท70 สตางค์ถึง3บาท30 สตางค์ต่อหน่วยซึ่งท่านเกรียงไกรนะครับก็บอกว่าอยากให้ปรับโครงสร้างระยะยาวที่มีปัจจัยอะไรที่ควรนำมาลดได้ก็ควรจะพิจารณาไม่อยากให้จะต้องมานั่งลุ้นทุก4เดือนและปรับเพิ่มขึ้น ก็มีการตั้งคำถามนะครับว่าทำไมเวียดนามยังสามารถคงอัตราเดียวที่2บาท70 สตางค์ต่อหน่วยได้ช้านานนะครับโดยเข้าใจว่าค่าไฟฟ้าของเวียดนามเมื่อเร็วๆนี้มีการดับและต้องแบ่งปันในการผลิตครับแต่เป็นเพราะเรื่องของการลงทุนตรงจากต่างประเทศหรือว่า FDI เข้าไปลงทุนมากเกินกว่าที่คาดการเอาไว้และแน่นอนว่าหนึ่งในนั้นคือค่าไฟของเขานั้นมีราคาที่ถูกนั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ